Y que no hay ni una nube a la vista. Reflejo exacto del ambiente que estamos viviendo en las gradas. No se Forlán.
ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยเท่ากับช่อง iEDeFootball นะครับผม วันนี้ก็เป็นการแข่งขันนะครับเกมลีกนะครับ เจอกับทางของคุณเจมส์นะครับ คุณเจมส์สี่กุมารนะครับผม ในคลับของพี่ติ๊บนั่นเองนะครับผมคุณเจมส์จากคลับของพี่ติ๊บนะครับผม ก็จับคู่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ผมก็มาในแผน ห้า สาม สอง ครับ แต่เป็น ห้า สาม สอง แผนใหม่นะครับ แผนที่ผมได้รีวิวไปนะครับผม ก็เอาแผนใหม่มาลองกันเลย นะครับในเมื่อซ้อมมาแล้วก็เอามาลองกันเลยครับ จะรุ่งหรือจะร่วงยังไงก็เดี๋ยวมาชมกันในเกมการแข่งขันเกมนี้ครับผม สำหรับแผนของคุณเจมส์ก็เป็นห้าเอยเป็น สี่ หนึ่ง สาม สอง นะครับผม ก็เป็นแผนยอดฮิตแผนคล้ายๆแผนของเอ่อพี่โลนนะครับ เดี๋ยวรูปเกมจะเป็นยังไงจะมันแค่ไหนจะสนุกขนาดไหนเดี๋ยวมารับชมกันในเกมแข่งขันเกมนี้นะผม บอกว่ารายการนี้ก็เป็นรายการที่ผมได้ ลงแข่งลีกอีกหนึ่งรายการนะครับ
Saludos y bienvenidos a todos los
เจอของแข่งครับวันนี้เจอกับทางคุณเจมส์สี่กุมาร เดี๋ยวเจอรุ่งหรือจะร่วงเดี๋ยวมาดูกันครับผม
Y que no hay ni
เริ่มเคลียร์นะครับผม
Reflejo exacto del
ที่แรดฟอร์ดมาให้ฟอร์ลันแล้วฟอร์ลันยิงลูกนี้ติดเซฟครับผม ประตูยังเซฟไว้ได้ครับผมผู้รักษาประตูยังเซฟไว้ได้ เกือบไปแล้วครับผม นี่ครับโอ้โหโอลิเวอร์คาร์ล้มตัวปัดบอลไว้ได้นะครับ <coughs> เจ็บคอไม่หายนะครับโทษทีนะครับ
Ya tenemos la primera ocasión del partido. Si es que estábamos
แฮมเปิดโค้งๆเข้ามาลูกนี้แคมเบลขึ้นมงก็เรียบร้อยครับผม ขึ้นนำครับตอนนี้ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ <coughs> จากลูกมงของโซแคมเบลนะครับผมโอ้ขึ้นมงตรงกลาง
Pues no han tardado mucho, ¿no? Esa es la forma
ชิงความได้เปรียบขึ้นมงเข้าไปได้ครับ ตัวใหญ่นะครับโซแคมเบลมงลูกนี้กดลงพื้นแล้วบอลก็เด้งครับ เรียบร้อยครับขึ้นนำครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ในนาทีที่สองครับผม เอาละครับมาดูเกมกันต่อครับรับรองเดือดแน่นอน คุณเจมส์ก็ กำลังจะโต้ขึ้นมาครับ มินเก้ออกไปที่เบคแฮม เบคแฮมจ่ายตัดเข้ามาดักไว้ได้ครับผม นะครับเป็นจังหวะสวนกลับครับผม
Alternativa. La controla Forlán.
จังหวะสวนกลับแล้วลูกนี้
Kaká. Y se encarga de poner el balón en la banda.
กาก้าเปิดไปที่ แรดฟอร์ดแล้วแรดฟอร์ดทันครับลูกนี้ตัดมาไม่ได้ครับผมลูกออกหลังอีกแล้ว
Logró el saque de esquina.
เป็นลูกเตะมุมครั้งที่สองครับ
Han abierto el marcador de córner.
ของผม
No se les da nada mal este tipo de jugadas.
เดี๋ยวมาดูจะเหมือนเดิมเบ คแฮมเปิดโค้งโค้งลูกนี้แล้วก็แรดฟอร์ดมงเรียบร้อยเหมือนกันครับผม โอ้โหทีเด็ดลูกมงครับจาก
Subirá al marcador.
ลูกเอ่อ corner ครับผม เปิดโค้งโค้งเข้ามาแล้วแรดฟอร์ดเสาสองโล่งๆคน เดียวอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับมงกดลงพื้นแล้วบอลเด้งอีกแล้วครับผม
Han salido al campo como mono. Gran córner y buen cabezazo.
นี่ครับเปิดมาโค้งแรดฟอร์ด ขึ้นมงลูกนี้คนเดียวโล่งๆเลย
Un cabezazo sensacional, ¿eh? Ha golpeado la pelota con la fuerza justa y para
ครับอ๋อ มันไม่ บอลไม่ได้เด้งพื้นครับแต่มงโล่งๆคนเดียวครับผม เสียบใต้คานขึ้นนำแล้วครับสองประตูต่อศูนย์ในนาทีที่แปด
Ahora deben remontar dos goles.
Parece que los han dejado aturdidos, ¿eh?
มาดูเกมกันต่อครับ
Y empiezan a parecerse a una apisonadora.
ยังไม่จบครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
Y espera,
สำหรับ
que todavía pueden caer más.
เกมนี้ผมบอกไว้ก่อนว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเกมนี้แป๊บเดียวครับผม โดนแรดฟอร์ดยิงตีตื้นขึ้นมาแล้วครับไข่แตกแล้วตอนนี้หนึ่งประตูต่อสองดูครับลูกเหมือนไม่มีอะไรแล้วนะครับไปสกัดผิดเหลี่ยมนะ
La diferencia se reduce a un gol.
ครับ แล้วบอลมันไม่หนีเท้าของแรดฟอร์ดแล้วก็แปรเบาๆ เข้าไปเลยครับ
Bueno, primero, este tipo de balones son siempre duros para el portero, está claro, ¿eh?
โอ้ ผ่านมือกูตัว เข้าไปเลยครับลอดลารักแร้เข้าไปนั่น
Esta se cuela con el buen manejo de la defensa.
เนื่องจากกองหลังเราสไลด์ผิดเหลี่ยมนะครับ
No le da tiempo a reaccionar. ¿Podría haberse colocado mejor? Pues sí, pero no lo ha hecho.
เสียดายมากครับลูกนี้เป็นลูกที่ไม่น่าเสียนะผม ดูเกมกันต่อครับ
Ahora la diferencia se reduce a un gol.
ยูโย
El partido da un giro de ciento ochenta grados, ¿eh?
เบคแฮม
Ahora son ellos los que llevan la iniciativa.
หยิบหยิบย่องย่องส่งมาที่เมสซี่ที่กาก้าฟอร์ลันจิ้มกับแรดฟอร์ดอีกทีโดนดักได้ครับผม
Recibe el balón. A ver qué inventa ahora.
ขึ้นบาวเออร์แทงยาวขึ้นมา มินิเก้จิ้มกับแรดฟอร์ดหรือเปล่า
Rashford.
โดนตัดได้ครับผม
Y consigue recuperarla.
เอาแล้วแรดฟอร์ดลูกนี้ครับตัดบอล ไปได้แล้ว
Consigue salir.
เลี้ยงจี้เข้าไปเลี้ยงไงยิงลูกนี้ติดเซฟครับผมโอ้โหเกือบไปแล้วครับผม
Menudo disparo.
Un balón comprometido para el portero, ¿eh?
แหมเป็นการ เสียบอลจากกองหลังครับผม สองจิตสองใจยึก
Gran juego de toque.
ยึกยักยักครับจะส่งไม่ส่ง โดนแรดฟอร์ดตัดไปเกือบเสียประตูครับผมแล้ว สวนกลับลูกนี้
Pase en profundidad a Rashford.
มาฟอร์ลันยิงก็เรียบร้อยครับผม โอ้โหหมัดต่อหมัดจริงๆครับเกมนี้
Dentro y no hay vuelta atrás.
โอ้แลกกันจริงๆครับ
El gol sube al luminoso.
จากที่จะเสียประตูเมื่อกี้แล้วสวนกลับมาลูกนี้ฟอร์ลันไม่ยิงไม่จับเลยครับยิงด้วยซ้ายครับ แร ดฟอร์ดแทงมา
Meten la directa y se ponen dos por delante.
ให้ทะลุช่องมาให้แล้วก็ไม่จับเลยครับดูครับลูกนี้แทงทะลุช่อง ฟอร์ ลันถึงบอลก็
Fallar esa ocasión a esa distancia y en esa situación habría sido poco menos que un crimen.
ซัดเลยครับไม่ต้องจับ ครับลูกนี้จ่อๆหน้าประตูอยู่แล้ว ก็เรียบร้อย ครับขึ้นนำเป็นสาม
La defensa tenía que marcar a este jugador por encima de cualquier otro, porque si no pasa esto,
ประตูต่อหนึ่งครับจากเดีย โก้ฟอร์ลันใน นาทีที่สิบแปด
alguien lo tenía que haber vigilado de cerca, porque si no al final ocurre esto, el gol.
ทิ้ง ห่างไปอีกหนึ่งประตู ครับผม ลูกนี้ลบสั้นลบสั้นแทงมาดักไว้ได้
El partido se reanuda con una ventaja de dos goles.
ครับแคมเบล เกือบเสียเหมือนกันครับปูโยเคียวมาก่อน
Merecía completamente la ventaja. Hasta ahora no han cometido errores y este colchón de dos goles Le va a dar, yo creo que alguno más.
บอลออกไปที่คาร์ลอส เข้ามาที่เบคเคนบาวเออร์ ปูโย
Puyol.
เมสซี่ออกมาที่กาก้า กาก้าแทงไปที่แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดให้เบคแฮมปั่นลูกดีเรียวโอ้ยนึกว่าเรียบร้อยไปแล้วครับ
Rashford. Rashford. Beckham.
โอ้ผู้รักษาประตูปัดไว้ได้ครับผม
Ha puesto a prueba al portero.
El portero aquí le ha salvado totalmente la papeleta a la defensa, ¿eh?
โอลิเวอร์คาร์ยัง ปฏิเสธ ลูกยิงของเบคแฮมไว้ได้ครับผม
Va a sacar de esquina.
แล้วเปิดมุมลูกนี้ครับ จะเปิดโค้งๆอีกหรือเปล่าครับผมมาแล้วโอ้โหต่ำไปนิดเดียวครับแต่ยังได้มงครับโอ้โหปูโยซับอีกทีก็
¡Cabezazo!
ออกข้างไปครับ ออก
Buena oportunidad, pero no entró.
บอลเข้าข้างหน้าต่างครับผม
Quizá le pegó antes de tiempo y por eso la pelota se fue desviada, pero no deja de ser mala suerte.
ลูกซ้ำ มันมุมมันแคบแล้ว ครับดูครับซ้ำแล้ว แบบ บอลเข้าข้างหน้าต่าง เสียดายครับตรงนี้ปูโยถึงกับแบบ ก้มหัวแบบ สายหน้าเลยครับ มาดูเกมกันต่อครับ ต้องบอกว่านิ้วผมนี่เหงื่อเต็มมือเลยนะครับเกร็งมากครับนัดไหนที่เล่น
Un pase más.
เป็น
El equipo atacante sigue buscando el disparo a puerta.
เกมลีกนะครับ ต้องบอกว่าโอ้โห นักแข่งทุกคนนี่ถ้าเกิดว่า
Mete el centro.
ได้เล่นจริงๆแล้วความเกร็งมันก็มีนะครับยิ่งเราโดนนำด้วยยิ่ง
Manda al quinto pino. Abre el juego a las bandas.
โดนผู้ต่อสู้กดดันด้วยเนี่ยความ
Messi.
เกร็งนี่ แบบมือนี่เหงื่อออกเต็มมือแล้วหน้าจอนี่แทบทัดไม่ไปเลยนะครับผม
Juega hacia la banda derecha.
ถ้าใครเคยลงเกมลีกก็จะรู้ครับว่าความตื่นเต้นความ
Messi.
เอ่อเร้าใจแล้วก็ความที่แบบสมาธิไม่นิ่งเกร็งลนเนี่ยเป็นยังไงครับผม
Kaká. Beckham.
เดี๋ยวมาดูลูกนี้กันต่อครับ
La ha dirigido de maravilla.
<coughs> โทษทีนะเป็นหวัดครับ <coughs> เสียง
Lástima, parece que no ha logrado salvar el fuera de juego.
แหบๆนะครับเป็นหวัด ไม่ได้เป็นโควิด สิบเก้า นะครับ คือคือโดนแอร์มากแล้วเป็นหวัดครับผมเจ็บคอนะครับผม นี่ก็เปิดขึ้นมา อยู่ที่เอล่า ออกมาที่รับสั้น ถึงครับปูโยดับบอลไม่ได้มาที่เบคแฮม
Buen robo de balón y contragolpe.
ออกไปที่ฟอร์ลัน
Le ha controlado Forlán.
คืนไปที่เมสซี่เมสซี่ไปที่ฟอร์ลันติดเอาบอลที่กาก้าเอา เมสซี่ดักบอลไม่ได้ครับผมโดนสวนอีกแล้วลูกนี้ ทันไม่ทันไม่ทันครับผม
Finalmente será saque de banda.
ได้ไปลูกทุ่มจากริมเส้นนะครับ ทุ่มขึ้นมาแล้วเบคแฮมเบคแฮมให้คาร์ลอส
Tiene opciones de pase en la...
เปิดโค้ง โค้งลูกดีแล้วก็มงก็เรียบร้อยครับผมเดียโก้ฟอร์ลันครับโอ้โหทำประตูที่สองให้กับตัวเอง
¡Suma y sigue!
แล้วก็เป็นประตูทิ้งห่างลูกที่สี่ให้กับ
La brecha es ya de tres goles que dejan casi sentenciado el encuentro.
ทีมนะครับผม เนี่ยครับ ตัวเล็กๆเหมือนจะไม่มีอะไรครับเดียโก้ฟอร์ลันวิ่งสอดเข้ามา
El delantero ha conectado de cabeza.
ขึ้นชิงขึ้นมงก่อนนะครับผม
Ha demostrado fuerza y temple para marcar.
ชิงจังหวะ ขึ้นมงได้ ก่อนนะครับผมแล้วก็ทำประตูที่สองให้กับตัวเองแล้วก็เป็น
Muy bien jugado.
ลูก
Es su segundo gol del partido.
ประตูที่ สี่ของทีมนะครับผม มาดูเกมกันต่อครับเกมยังไม่จบ
El partido se reanuda con una ventaja de tres goles.
ครับยังไม่จบครึ่งแรกครับผม เนื่องจากเกมนี้เป็นเกมลีกครับเราเอ่อใช้เวลา เล่นนะครับเปิดเวลาแปดนาทีครับผม
¡Qué bien se sacó el disparo! Una ocasión desperdiciada desde una muy buena posición.
โหแล้วเสียดายลูกนี้ครับ มาคัตแรด ฟอร์ดครับจอจอครับยิงไป ไหนครับเนี่ย
Justo delante de la portería y la falla. Pero qué desastre, ¿eh?
โอ้โหดูครับ จอจอตัวตัว
Mal jugado en mi opinión, ¿eh?
ผู้รักษาประตูยิงออกเฉยเลยครับ
Bacalao.
โอ้โหลูกแบบนี้ใครเห็นก็ว่าเข้าครับลูกเมื่อกี้ โอ้ยังตกใจตัวเองครับ ยิงออกไปได้ยังไงครับผม โอ้เสียดายฮะเสียดาย ไม่น่าออกครับผม
Se hace con ella. Pareció falta y el árbitro la señala.
แล้ว ก็ ฟาวครับลูกนี้ ทางผมเข้าไปทำฟาวล์แล้วเบคแฮมทำฟาวล์เบคแฮมนะครับผมเฮียเบคเฮียเบค
¿Será rematador o se la jugará?
ลูกบอลเออดูลูกนี้เปิดสั้นเข้ามาลูมินิงเก้ยิงปัดไว้ได้ครับผมทางตัวยังปฏิเสธลูกยิงของลูมินิง เก้ไว้ได้ครับผมแล้วก็สวนกลับลูกนี้
¡Qué buen balón adelante! Llega y se la lleva de calle.
โดนดักไว้ได้เช่นกันครับ
Pase en profundidad a Beckham.
ลูกนี้จะทำยังไงมาคัตแรดฟอร์ดยิงลูมินิงเก้มาคัตแรดฟอร์ดยิงจอจอออกเหมือนกันครับเหลี่ยมเดียวกันเลยครับผม
Demasiado lejos.
Hombre, se buscó buena posición, ¿eh?
โอ้ใครเห็นก็ว่า
Para rematar, pero la verdad es que no lo hizo bien.
เข้าครับผมเหลี่ยม เดียวกันเลยครับ ดูครับผมโอ้โหเหลี่ยมเดียวกันเลยครับตัวตัวผู้รักษาประตูยิงออกเสาสองเหลี่ยมเดียวกันเหมือนเหมือนกับผมยิงเลยครับผม โอ้ต้องบอกว่าสนุกครับเกมนี้แลกกันสนุกมาก เนื่องจากคุณเจมส์เขาก็ตามอยู่นะครับเขาก็คงต้องเปิดเกมแรกเขาคงรับไม่ได้ครับผมเขาคงเอ่อ
Messi.
เล่นเกมรับไม่ได้ครับเขาก็ต้องเปิดเกมแรกครับเนื่องจากเขาตามผมอยู่
Roberto Carlos. Pasa en profundidad a Forlán.
เอ่อสามประตูครับตอนนี้
Decide jugarla atrás.
จัง แอคชั่นสุดท้ายจะได้เปิดหรือเปล่าจะได้
¡Aparece el corte!
ประตูอีกสักลูกหรือเปล่าครับลูกที่เบคแฮม
¡Qué calidad!
เบคแฮมเลาะมาเมสซี่
Messi. Pase en profundidad.
กาก้ายิงลูกนี้ก็เบาไปครับผมเข้ามือโอลิเวอร์คาน
El portero consigue despejar.
รับสบายๆครับลูกไม่มีน้ำหนักครับผม ก็จบครึ่งแรกนะครับ
Suena el silbato que marca el final del primer tiempo.
นักเอนะครับผม เป็นทางผมขึ้นนำนะครับ
Bueno, esta ventaja ya se esperaba.
สี่ประตูต่อ หนึ่งนะครับก็มี
El único peligro que veo es que se confíen demasiado.
โอกาสยิงค่อนข้างเยอะครับยิงสิบเข้ากรอบเจ็ดนะครับ
Tienen que seguir jugando exactamente igual en lo que ritmo intensidad.
เซฟไปสองของฝ่ายคุณเจมส์ก็ยิงสี่เข้ากรอบสามครับแต่ฝ่ายคุณเจมส์เซฟไปสี่ครับผมผู้รักษาประตูเซฟมากครับผม
Tanto.
นะครับก็เป็นการขึ้นบอลนะครับเป็นการชนะบอลเออเป็นการบอลบอล win area นะครับเป็นการขึ้นเกมจากตรงไหนที่เราเล่นมากที่สุดนะครับ <coughs> โทษทีนะครับเจ็บคอนะครับผม แล้วมาดูเอ่อเรามาดูครึ่งหลังกันต่อครับผม
Suena el pitido que marca el inicio del segundo tiempo.
เหนื่อยครับผม เล่นเกมนี้บอกว่าลุ้นลุ้นทั้งเกมครับเนื่องจากคุณเจมส์จาก
Cafú.
ขับสี่กุมารนี่ก็ฝีมือก็ไม่ใช่ว่าธรรมดานะครับ แต่เกมนี้รู้สึกว่าหลังอาจจะหลวมๆไปนิดนึงนะครับผมแล้วลูกนี้แรดฟอร์ดมาปัดมาไม่ได้ครับผม
¡Kaká! Sí, señor. ¡Qué bien salió al corte!
มาดูเกมกันต่อยังบุกกันแลกกันอย่างต่อเนื่องครับ
No ha podido meter ese balón entre la defensa.
เปิดเกมมาแล้วก
Hizo bien en ver el pase.
็ แลกกันเลยครับ ทั้งผม
Una lástima que la ejecución fuera tan mala.
และทางคุณเจมส์นะครับ ไม่มี ใครผ่อนเลย
Es que no midió bien la distancia.
ครับไม่มีใคร เล่นเกมรับกันเลยครับ
¡Pase en profundidad a Rashford!
ถึงจะ ผมถึงจะนำเยอะผมก็ เล่นเกมบุก ตลอดนะครับผมไม่
No, ese banderín erguido no va a llegar muy lejos.
รับนะครับผม ทางคุณเจมส์ก็พยายามบุกเพื่อให้ได้ประตูตีตื้นขึ้นมานะครับ เป็นลูกตั้งเตะครับผม จากหน้าประตู ในแดนของผม นี่เบเกนบาวเออร์ แคมเบล
Campbell.
ริคาร์ลอสกาก้า
Kaká.
เบคแฮม แล้วเบคแฮมยิงลูกนี้ โอ้โห ก็เบาไปครับ เนี่ยเพราะผมไม่เข้าใจว่าจังหวะยิงอ่ะ
Buena intervención.
<coughs> ทำไมต้องล้มตัวยิงผมก็ไม่เข้าใจนะผม ทำไมไม่ยิงดีๆ
Beckham.
ยิงแบบ ยืนยิงดีๆ ยิงแล้วทำไมต้องล้ม ตัวยิงแล้วบอลไม่มีน้ำหนัก
Es una delicia. ¡Mira!
แล้วโดนสวนลูกนี้ก็ยิง
¡Uy, uy, uy, uy! Logra despejarla.
จังหวะสวยๆแล้วมานอนนอนตัวยิงแบบมันทำให้ เราพลาดโอกาสที่จะได้ประตูนะไม่รู้ตัวเกมทำมาแบบไหนให้แบบให้นอนยิงครับ
Messi.
จังหวะก็ไม่ได้แบบว่าจังหวะลื่นล้มหรืออะไรนะผม
¡Va a marcar! ¡No puede fallar!
แต่กลายเป็นว่านอนยิง
Es saque de banda.
บอลออกข้างครับ หกสิบนาทีผ่านไปครับ สกอร์ยังคงอยู่ที่สี่ประตู ต่อหนึ่งแล้วแรดฟอร์ดกดมาลูกนี้ก็รับไว้ได้ครับกูตัวคว้าไว้ได้สบายๆครับลูกนี้
¡Esas no se perdonan!
คุณเจมส์ก็จะมีการเปลี่ยนแผนครับ แต่บอลยังไม่ตายครับผม
Puyol.
ยังไม่ตายก็ยังเล่นกันต่อครับ เนื่องจากบอลยังไม่ ตายนะ ครับยังไม่สามารถ
Bueno, con la ventaja en el marcador puede ser un buen momento para replegarse, cerrar filas y esperar ya simplemente el pitido final.
หยุดเกมได้นะครับ เบคแฮม ที่เมสซี่ โดน ดักได้ครับผมลูกนี้
Rashford, que acaba de hacer su primera incursión en el marcador.
เมสซี่ ที่เบคเคนบาวเออร์
Beckham, un jugador muy creativo, como demuestran sus dos asistencias.
เบคแฮม นี่ครับต้องบอกว่าเนื่องจาก แผนที่ผมใช้มันเป็น ห้าสองหนึ่งสองนะครับ หรือว่าห้าสามสามแต่ว่าตัวรุกเป็น เอ เอฟ
Beckham.
สามตัวนะครับ อย่างที่เคยรีวิว
Messi.
มันก็เลยต้องเจาะจากตรงกลางซะส่วนใหญ่
¡Qué pase! ¡Busca el
เอ้าแล้วเบคแฮมยิงลูกนี้ก็เรียบร้อยครับผม
¡Gol!
เนี่ยครับ
¡El balón al fondo de la portería!
ที่เอ็มเอฟทั้งสามตัวส่วนมากจะเติมมาทำประตูนะครับ บางจังหวะแล้ว
Parece que no se conforman con la ventaja.
กองหน้านี่แค่ มีไว้แบบ แตะเปลี่ยนทิศทางบอลนะ
Es inexplicable que no hubiera caído marcando.
ครับเพื่อให้ เอ็ม เอฟได้ ขึ้นมายิงนะครับ
Defender así es, la verdad, un suicidio.
แต่ เอ็มเอฟ ทั้งสามตัวนี่บุกสุดลงสุดเหมือนกันครับผม ต้องบอกว่าเติมเกมรุกดีมากครับ แผนนี้ถ้าใครยังไม่มีนะครับไปลองหาดูนะครับเผื่อ จะมานะครับ ก็อยากให้ลองหามาใช้ดูครับ ผมต้องบอกเลยว่า เกมบุกสนุกมากครับผม เปา โลนะครับ
Y se viene un cambio de jugadores.
เปาโลซูซ่านะครับผม
Y ahí tenemos un doble cambio.
ถ้าใครยังไม่มีรีบ เลยครับเผื่อเดี๋ยวเ ป็น
Parece que el entrenador busca un cambio radical, ¿eh?
รอบหน้าแผนมันจะเปลี่ยนไปนะครับถ้าใครเห็นก็อยากจะลองเอามาใช้
Tienen el partido totalmente bajo control.
อยากจะลองเล่นดู ถ้าใครเห็นก็หามาซื้อไว้นะครับ ไม่แพง นะครับ
La manda lejos y no se complica.
เป็นเกมบุกที่แบบมันมาก counter attack ทั้ง
La recibe.
offensive ทั้ง
Tenemos una señora ocasión.
defensive เลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูเกมกันต่อ
Messi.
ไปแคม มาที่ลูกนี้แรดฟอร์ดไปที่เมสซี่แทงไป
Una lección de juego combinativo.
ที่ฟอร์ลันและปัดมาลูกนี้ไม่ถึงเบคแฮมครับ ผม
Quiere jugarla rápido hacia adelante.
ฟอร์ลันวิ่งมาแย่งบอลไม่ได้ครับผม
Decide mandarla hacia adelante.
ลุกขึ้นมาเออดักบอลไว้ได้
Kaká.
กาก้ากาก้าแทงแรดฟอร์ดลูกนี้หลุดมาโล่งๆส่งมาให้แรดฟอร์ดแล้วก็ยิงลูกนี้ก็เรียบร้อยครับผม
Mejor no puede ir ese pase. Llega la ocasión. ¡Balón adentro!
หกประตูต่อหนึ่งครับผมตอนนี้ขึ้นนำห่างเป็นหกประตูแล้วครับตอนนี้ก็หลุดมาโล่งๆอย่างนี้แรดฟอร์ด
Ese tanto subirá al marcador. Les están aplicando un castigo que roza la humillación.
วิ่งมารอในจุดนัดพบ ครับ ฟอร์ลันก็ ส่งมาให้ แบบโล่งๆกับ
La verdad es que ni para nosotros es cómodo narrar un partido así, ¿eh?
มีแค่ แรดฟอร์ดกับ
Con tanta diferencia, porque es que un equipo se ve claramente humillado en el marcador.
ประตูเท่านั้น ครับเมื่อกี้ ผู้รักษาประตูวิ่ง ออกไปแล้วถ้าไม่เข้านี่
Es que van a salir de aquí,
ก็อาจจะต้องเปลี่ยนออกแล้วครับ
de verdad, con la moral muy tocada.
ลูกนี้ถ้าไม่เข้าอีกก็คงจะ ต้องเปลี่ยนออกครับเพราะลักษณะการยิงล้ม
Sin duda, la diferencia se antoja insalvable.
ตัวยิงอีกแล้วครับ นึกว่าจะ ออกข้างซะแล้ว
Está claro que es el equipo más en forma y seguro que no tiene pensado bajar el ritmo ahora.
ดูเกมกันต่อครับนาทีที่แปดสิบสอง
¡Qué bien la ha peleado!
ก็ยังบุกกระหยุดอย่าง ต่อเนื่องนะครับเน้นเน้นสนุกนะครับ
Se ha quedado con la pelota.
ไม่ใช่ว่าได้ประตูแล้วถอยมารับนะครับลงมารับลงมาตั้งเกม
Vieira.
อยู่แดนตัวเองครับวันนี้ผมเล่นแบบ
Balón en largo.
เคาน์เตอร์เลยนะครับสไตล์เคาน์เตอร์คือบุกบุกอย่างเดียวครับผม
Kaká consigue imponer su físico y acaba ganando el balón.
บุกแหลกครับ เน้นมันครับหลังบ้านพังช่างมันครับผมสไตล์ผมครับ ขอมันไว้ก่อนแพ้ชนะขอมันไว้ก่อนผมไม่ได้สนใจนะครับผม ว่าเราจะชนะเขามากน้อยขนาดไหนหรือเราจะแพ้เขามากน้อยขนาดไหนผมเน้นเอาว่ารูปเกมออกมามันต้องสนุกแค่ไหนดีกว่าครับผม
Rashford. Beckham.
ก็ทางคุณเจมส์ก็ยังบุกอย่างต่อเนื่องครับผม
Forzaron un nuevo saque de banda.
ก็ทดเวลาหนึ่งนาทีนะครับ ก็คงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วครับถ้าไม่เสียหนึ่งประตูก็คงจะหมดเวลาแล้วเพราะตอนนี้เราอยู่ในช่วงเกมรับนะครับเพราะทางคุณเจมส์บุกขึ้นมา
Vieira.
แล้ววิเอล่าลูกนี้ออกไปที่
Golpea el balón.
โอ้โห
Se ha ido fuera por milímetros.
ปั่นลูกนี้
Se acabó. El árbitro acaba de señalar el camino de los vestuarios.
ออกไปครับแล้วก็จบเกมครับผม ก็ชนะคุณเจมไปด้วยสกอร์หก
Defensa rocosa, medio campo creativo y contundencia en la delantera.
ประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหสถิติ การยิงครับยิงสิบสามเข้ากรอบสิบครับเซฟสามคุณเจมส์ ก็ยิงสี่เอ้ยยิงเจ็ดเข้ากรอบสี่เซฟตั้งห้าครั้งนะครับผม
No hay rival que les resista. Pues se acabó. ¿Qué destacarías tú de este encuentro?
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ เพียงเท่านี้ถ้าเกิดใครชอบก็
Este partido deja una cosa clara. Si tienes poderes para ello, tienes que atacar por el centro.
ฝากกดไลค์กด แชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ
Es muy importante saber atacar por el centro,
ให้ผมทำ คลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็
con jugadores rápidos, hábiles, y eso ha sido la victoria.
ขอบคุณมาก ครับ สวัสดีค รับ
La